สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ นี่วันนี้พกกระเป๋ามาไม่ลากนะ เพราะว่า เวลาเราเดินเข้าร้านอื่นอะมันเกะกะนะ วันนี้อาจจะเดินไปหลายร้านหน่อย นะคะ ก็เลยไม่ มีแทมอะแต่ว่าเรา จะไปถังก่อนนะ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปถังแล้วก็ไปสำรวจราคาก่อน แล้วก็เดินไปที่ไหนสักที่ แล้วค่อยไป ออดี้นะคะ ออดี้เนี่ยเราจะไปซื้อสามชั้นนะ แต่ว่าขอไปสำรวจ ตลาดก่อนว่าราคามันประมาณเท่าไหร่นะปัจจุบันนะคะ ร้านอาหารเต็มแทบทุกร้านเลยอ่ะ โอ้ my god ถึงแล้วค่ะ คือวันนี้คนเยอะมากนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะยกมือขึ้นถ่ายได้เยอะๆนะ นอกจากว่า เราจะถ่ายเก็บฟุตแล้วก็ไปพากย์เสียงเอา Grocery อีกร้านหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสำรวจนะ แต่ก่อนนะมันชื่อว่า ลากูน่า นะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนี่ อ้าว เราเดินเข้าไปดูกัน ร้านแรกนะคะนี่ ลดไปยี่สิบหกเซนต์ ก็ประมาณห้าดอลเป๊ะๆนะคะ ก็เก็บ ก็ร้อยหนึ่งนะคะวันนี้ <coughs> คือตอนแรกจะไม่ซื้อนะ แต่ว่าเห็น เขามี น้ำแจ่วฮ้อนพอดี เพราะว่าหาหลายร้านแล้วมันไม่เจอนะคะ ก็เลยเออซื้อไปก่อน น้องไม่รู้จะกินวันไหน อันนี้เขาเปิดใหม่ เดี๋ยวเราจะลงไปอัลดี้กัน นะคะ ถึงร้านเมื่อกี้นะคะ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ชื่อว่าอะไรไม่รู้ นะคะ ที่แต่ก่อนชื่อลากูน่านะคะ ก็คือ ราคาก็ยังไม่แน่ชัดเหมือนเดิมนะ มี State Library นะคะเนี่ย ราคาก็ยังไม่แน่ชัดเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ติดป้าย ร้านเก่าก็ไม่ติด ร้านนี้ก็ไม่ติดนะคะ เราก็เลยบอกทุกคนไม่ได้ว่าร้านนี้ถูกหรือแพง แต่ส่วนตัวก็ กลางๆ มันก็มี ทุกที่แหละ Supermarket มันจะมีบางอันที่ถูกกว่าร้านอื่น บางอันที่แพงกว่าร้านอื่นนะคะ ของบางอย่างก็ หาได้ บางอย่างก็หาไม่ได้นะคะ ซึ่งที่นี่มีต้มโค้งมาม่าที่เดียวที่เราเห็นนะ สำหรับในเมือง เราไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นยังไงนะ แต่ว่าเราไปร้านแบบร้านจีนมาหลายร้าน ร้านไทยก็ไม่มีนะ ร้านเสบียงทองก็ไม่มี มีที่ร้านนี้ ร้านเดียว ก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตร้านต่อไปนะ วันนี้เข้า Aldi นะคะ ก็หมด ยี่สิบ ดอลค่ะ โอเค ได้หมูมาแล้วนะคะ โอเค นี่ร้านไทยนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกัน คนก็พอมี ทางเข้ามืดมาก
แทบทุก grocery หรือว่า Supermarket จะมีนะคะ ก็จะมี beef มี pork and มี lamb นะคะ ก็คือมีหมู มีเนื้อ มีแกะนะคะ สไลด์ทุกที่นะคะ ซึ่งน่าจะรับมาจากที่เดียวกันนะคะ เพราะว่าตราส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกัน นะคะ แล้วก็มีกลิ่นทุกร้านนะคะ ถ้าเกิดสไลด์มาแล้ว เฉพาะหมูนะ วัวไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ค่อยกินนะคะ
เราจะไป grocery ตรงนี้นะ มาพูดต่อว่าทำไมถึงไม่ซื้อหมู สไลด์นะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีกลิ่น นะ ในร้านจีนร้านต่างๆเนี่ยเขาจะขายหมูเป็นโลไว้ ก็คือหมูสไลด์นี่แหละ หมูสามชั้นสไลด์ สันคอสไลด์ แต่ว่ามันมีกลิ่นนะคะ ดังนั้นเนี่ย ซื้อแบบก้อนแล้วไปหั่นเองอ่ะดีกว่านะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ จากในห้างอะไรเงี้ย ตลาดก็ถือว่าปลอดภัย ถ้าไม่ได้ซื้อหมูสับ เพราะว่าหมูสับเราเคยซื้อมันเหมือนผสมเนื้อวัว ซึ่งเราไม่ค่อยกินวัวนะคะ เราไม่ชอบกินวัว ก็เลยไม่ค่อยประทับใจก็เลยไม่กล้าซื้ออีก ซื้อหมูสับที่ตลาดอีก หรือถ้าจะซื้อตลาดก็ซื้อแบบหนึ่งโลอย่างเงี้ยซื้อน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าปกติ นะ หนึ่งโลแค่เจ็ดดอลแต่ที่เนี่ย แปดร้อยกรัมก็แปดดอลกว่าละ ก็ต่างกัน ไม่เยอะเนาะแต่ว่าก็ก็ต่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสำรวจร้านนี้ต่อ ตอนแรกอาจจะยังไม่แวะออดี้แต่ลืมไปว่ามันคนละทางนะเดี๋ยวเราจะเดินไปเส้นนี้ต่อ คือถ้าไม่แวะออดี้เมื่อกี้ก็คือต้องย้อนกลับเยอะนะ ก็เลยโอเค ช็อปให้เสร็จๆนะคะ ร้านนี้ถือว่าใหญ่มากนะคะ มีของแทบทุกอย่างนะคะ ที่เป็นของจีนค่ะ ตลาดวิกอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ย นี่ เห็นเหลืองๆนะคะนี่คือตลาดวิกค่ะ ที่เราเคยบอกว่าเมลเบิร์นไม่เห็นโชว์รูมรถ ลืมไปมีสองเจ้า Lexus กับออดี้ นะคะ อ๋อ เมื่อกี้ร้าน แดนนะคะ ก็ รีวิวก็คือ ของจีนเยอะมากก็คือ ก็เขาเป็นร้านจีนเนาะแต่ว่าของชาติอื่นก็มีบ้าง แต่ว่าไม่เยอะเท่านะ ร้านเนี้ยร้าน เขาเรียกว่าอะไรเน้นคนจีนจริงๆอ่ะร้านเนี้ย เพราะว่าของแบบยี่ห้อจีนแบบเยอะมาก ร้านอื่นเขาจะแซม แซมไปด้วยแบบไทยเกาหลีญี่ปุ่น อินโดอะไรเงี้ย แต่ร้านเนี้ยจีนแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างอื่น ประเทศอื่นก็ สองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ราคาก็ถือว่า เทียบกับร้าน grocery อื่นๆก็ถือว่ารุนแรงนะคะ จริงๆก็ up กว่าไม่เยอะนะ ก็สองสามดอลน่ะ แต่ว่าบ้านเราอยู่แถวนั้นไง บ้านเราอยู่แถวแทงเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องเดินมาถึงตลาดวิกนะคะ แต่ใครอยู่โซนนี้ร้านนี้ก็อาจจะใกล้สุดนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็เป็นรีวิวจาก คนที่เดิน grocery บ่อยนะคะก็ไม่บ่อยหรอก week ละครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่ ตอนนี้เราต้องรีบเดิน
บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องหาร้านถูกๆด้วยทำไมต้องแบบคิดเยอะในการใช้เงินนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนชอบหาเป้าหมายค่ะก็คือ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเนาะเราก็จะไม่ทำอะไรเลยเราก็จะอยู่บ้านอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราแบบว่า เนี่ยอย่างวันเนี้ยก็ ออกมาถ่ายคลิปดีกว่า ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะก็คือตามหา grocery ที่ราคาถูกนะคะหรือว่าดีหรือว่าแตกต่างกันยังไงเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็แค่มุมมองเราเนาะเพราะเรามาคนเดียวนะคะ ก็ร้านที่เราไปทั้งหมดเนี่ยจริงๆเราเคยเดินมาทุกร้านแล้วแหละ ก็เลยวันนี้ก็มา recap อีกครั้งหนึ่งนะคะสั้นๆใครสะดวกหรือใกล้ที่ไหนก็สามารถไปที่นั่นได้เลยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเดินหาทุกร้านนะวันนี้เราไม่ได้จำกัดเวลานะคะแล้วเราก็ออกมาเร็วมากนะคะก็คือหนึ่งทุ่มยี่สิบเราออกมาเร็วมากปกติไม่ได้ออกเวลานี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จบกี่โมงไปดูกันค่ะ
วันนี้เราเดินไปอีกไกลอยู่นะเนี่ย ตลาดวิ เห็นสี่แยกนี้ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะนี่ ลอซินอยู่นาน อร่อย แต่เรากินเมื่อนานมาแล้วปีกว่าละ ไม่ได้อะไรอีกแล้วค่ะ ตอนแรกเราจะกินร้านนี้นะแต่ว่ามันให้ pre-order ก็เลยโอเคไม่เอางั้นกินคอตชาเหมือนเดิม จบ นะคะ ได้มาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราไป grocery ตรงนี้นะคะ ลืมไปว่าตรงข้ามเราก็มี เราก็จะเดินตรงไปก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะคะ เราหมดไปสิบดอลนะคะร้านนี้ก็คือ เลือดถูก เห็ดถูกแล้วก็ขนมถูกนะคะข้อดีของร้านนี้ เราก็ได้เห็ดกับ อะไรอะ สาหร่ายมานะคะ ก็เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งกัน โดยรวมร้านเมื่อกี้นะคะไม่ถูกไม่แพงค่ะก็คือราคากลางๆ แบบว่าเอาทุกร้านมาหารเฉลี่ยกัน ร้านนี้ก็จะราคากลางๆ แต่ที่ถูกที่สุดคือหมูนะคะไม่ถึงยี่สิบดอลลาร์หนึ่งโล แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะ ร้านนี้หมูถูกสุด โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปไปร้านต่อไปกัน
Passengers travelling on the Boonah line, please note, buses are
ข้อดีของร้านนี้นะคะก็ เอ่อขนมเยอะมาก ขนมแบบทำเองอะ homemade อะไรเงี้ย แล้วก็พวกขนมแบบจากญี่ปุ่น import น้ำอย่างเงี้ย ราคาก็ ไม่ถูกไม่แพง ธรรมดานะคะ โอเค ไปกันต่อค่ะ ร้านนี้ก็ไม่ถูกไม่แพงนะคะ แต่เครื่องปรุงอาจจะถูกกว่าร้านอื่นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทุกอย่างนะ เนื้อสัตว์ร้านนี้แพงกว่าเพื่อน นะคะ ต่อไปเราไปโค เอากระเป๋าก่อน ท้ายในโคไม่ได้อะไรนะคะ เราก็เลยมากดเงินสด นิดหน่อยนะคะ ก็ใกล้จะจบแล้วแหละ เราก็ไม่มีอะไรจะซื้อละ เหลือแค่หอยบ๊วย ข้าวเหนียว ซึ่งจริงๆไม่มีใน Woolworths ที่เรากำลังจะไปตอนนี้นะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องไปเดินก่อน นะ น่าจะแวะเสบียงทองแล้วก็ไปจบด้วย อะไรนะ ร้านแทง นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ ถ้าไม่หมดแรงก่อน แล้วตอนนี้ก็สามทุ่ม สามสิบห้านะคะ เราออกมาตอน บ่าย เออไม่ใช่ อะไรนะ หนึ่งทุ่มยี่สิบ นะ ตอนนี้สามทุ่มสามสิบห้า ก็โอเค ไม่เป็นไร ปิดแล้วเนี่ย วันนี้วันเสาร์ด้วย ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ คนก็ยังคึกคักอยู่ จะเข้าห้องน้ำที่ คิว วี นะคะ มานี่ค่ะ อันนี้ชั้น ชั้นถนนนะคะ น่าจะชั้นสองมั้ง ถ้าจะไม่ผิด นะ เขาเรียกว่าชั้นสองนะตอนนี้ เราก็ลงไปชั้นหนึ่งค่ะ ห้องน้ำมีชั้นหนึ่ง เคยเห็นเนี่ย นี่ เลี้ยวซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ เพื่อเข้าห้องน้ำ ส่วนใครจะไป Woolworths นะคะ ก็ลงมาข้างล่างค่ะ ข้างบนตรงนี้สามารถเดินทะลุไป Officeworks ได้นะ Big W อยู่ตรงนี้ อันนี้ Woolworths แล้วก็มีร้าน Liquid เอ่อ ร้านเหล้านะคะ อยู่ข้างหลัง แล้วก็เป็นร้านจอดรถนะคะ ก็เลือกเอานะคะว่าจะซื้อตรงไหน นี่ บี ดับเบิลยู เอส ฝั่งซ้ายมือเป็นที่จอดรถนะคะ ใครมีรถ ก็เดี๋ยวขอไปเดินดูนะคะ ไม่รู้จะช็อปอะไรนะ แต่ว่าก็เดินเข้ามาเล่นกัน มีเป่าฮื้อลดราคาด้วยค่ะทุกคน ก็คือเราแต่ก่อนเราอินแล้วเราก็กิน ตอนนี้ไม่อินก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วตอนนี้ลดราคาด้วย วันนี้วันเสาร์ที่สามสิบนะคะ ก็ยังมีเวลาอีกประมาณสี่วันสามวัน ในการหาของถูกเนื้อแซลมอน กุ้งหมดอ่ะ แต่ว่าเราไม่คิดจะซื้อแล้วนะ ก็คืออันนี้ห้าร้อยกรัมสิบเก้าใช่ไหมมันลดละ แต่ว่าร้านจีนอ่ะเจ็ดร้อยกรัมยี่สิบเอ็ดหนอนห่างกันสามสามดอลนะ ก็แล้วแต่นะคะ สะดวกที่ไหนก็ซื้อตรงนั้นนะ ไข่ก็หมด ไข่ถูกๆหมด ไข่มีราคาหน่อยก็จะไม่ค่อยหมด กว่าจะมานะคะเนี่ย จนคนไทยเลิกกินแล้ว ที่นี่เพิ่งเอามาขายนะ เดือนแปดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้าได้แค่ข้าวเหนียวมานะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่ข้าวเหนียวจริงหรือเปล่านะ ราคาถูกมากตั้งแต่เดินมา ก็คือแค่สี่ดอลเท่านั้น ก็แปดสิบบาทไทยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเสบียงทองนะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมา อืมๆนั่นแหละ ก็ถ้าจะซื้อข้าวเหนียวก็มาซื้อที่นี่นะสี่ดอลแต่มันมีร้านเหมือนสองโลเจ็ดดอลกว่ามั้ง น่าจะที่แทงมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ว่าเรากินแค่โลเดียวไงซึ่งโลเดียวก็ไม่รู้ว่าจะหมดไหม หมายถึงว่ามันใช้ได้นานอ่ะหนึ่งโล ตอนนี้ข้าวสาร ข้าวแบบจัสมินไรซ์อ่ะ ข้าวหอมมะลิ อยู่ในบ้านมาหนึ่งปีกว่าละ น่าจะปีครึ่ง ยังกินไม่หมดเลย ถุงหนึ่งโลอ่ะ ก็เลยเออข้าวเหนียวก็ โลเดียวก็พอเนาะ คือเวลาเราอยากกินอ่ะ ก็กินไม่ได้สักทีเพราะว่าไม่มีของ แต่พอมีของเราก็คงไม่อยากกิน แต่ก็ไม่เป็นไร เผื่อไว้ก่อนนะคะ นี่เราก็เดินตามทางนี้มา จะเห็นร้านนี้ ก็เดินนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านแบบ เยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งเกาหลี จีน ไทย ญี่ปุ่นนะ ลากูน่าที่เราผ่านตอนแรกก็อยู่นี่นะ เดินไปซ้ายมืออีกซอยหนึ่ง แล้วเราจะเข้าไป ได้มาแล้วนะคะ เก้าจุดห้า ดอลผงบ๊วย จากเสบียงนอง ร้านเนี้ยแพงนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเขาอยู่กลางเมือง ก็แล้วแต่ว่า ใครอยาก ซื้อที่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีของที่ ไม่ค่อยมีที่ร้านอื่น เพราะว่ามันเป็นร้านไทยไง อย่างเช่นที่หาไม่ได้เลยก็เป็นอะไรนะ รากบัวที่เป็นแท่งๆอ่ะ รากบัว อันนั้นก็ไม่มีเหมือนกันร้านอื่น ร้านจีนอะไรไม่มีนะ เราเห็นร้านนี้มีร้านเดียว ไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ย หรือว่าไส้อั่วนะคะ ร้านอื่นก็ไม่มีนะ ต้องมาร้านนี้ ซึ่ง ราคาแพงเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวนะ ร้านไทย grocery ก็เข้าใจได้หรือใครจะไปซื้อนอกเมืองก็ได้นะ ถ้าใครสะดวก นะคะ ส่วนเราก็ ถ้ามีโอกาส ซื้อข้างนอกเราก็จะซื้อข้างนอกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ไป เพราะว่าตู้เย็นเต็มมาก ถ้าใครเห็นคลิป เอ่อ อะไรนะ คลิปไปตลาดวิกอะ คือเราซื้อจนตอนนี้ตู้เย็นสองตู้นะ อยู่สอง อยู่บ้านสองคนนะตอนนี้ คือไม่มีที่จะวางตรงไหนแล้วค่ะ คือตู้เย็นเต็มมาก ช่องฟรีซคืออัดแน่น ไปด้วยแบบเนื้อสัตว์ นะ แล้ววันนี้เราก็ซื้อมาอีก นะคะ ก็ ไม่มีที่จะเก็บแล้วค่ะ เหมือนเราทำกับข้าวหนักนะ จริงๆก็ถ้าไม่ได้ทำ ทำแค่ทุกวันเสาร์ แค่นั้นเอง วันอื่นๆก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนะวันไหนเกิดอยากกินก็แค่เอามาละลาย แล้วก็กินได้เลย ตลาดวิกนี่ไม่ได้ไปเป็นปีแล้วนะ ไม่ถึง ต้นปีเพิ่งไป จำไม่ได้ละ <laughs> sorry ในข้อมูลนะคะ ก็โอเค ยังได้อยู่ คนก็เยอะ ต่อไปเป็นร้านสุดท้ายละ โอเค คนก็เริ่มต่อแถวเข้าผับแล้วนะ ขนาดเสียเงินนะ คนก็ยังต่อกันที่เนี่ย ก็คือกลับมาจุดเริ่มต้นนะคะ ร้านที่ถูกที่สุด เรียบร้อยค่ะ หมดไป ยี่สิบสองจุดเก้า ก็ถ้าใครอยากได้อาหารทะเลถูกนะคะ ก็ไปที่สปริงเวลนะคะ ถูกจริง คือกุ้งหนึ่งโลอ่ะไม่ถึงยี่สิบดอลลาร์นะ แต่ว่า ห่างจากเมืองเนี่ย นั่งรถไฟไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะคะ กลับอีกเกือบชั่วโมงหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครได้ไปเที่ยวสปริงเวลแล้ว อย่าลืมซื้ออาหารทะเลกลับมาด้วยนะคะ พวกอะไร พวกหอย พวกอะไรอ่ะ มีทุกอย่างที่ตามหา นะคะ ผักทุกอย่าง ที่หายากๆในเมืองอ่ะ ทุกที่นั่นมีหมดทุกอย่างค่ะ แต่ว่าเราไม่น่าจะได้ไปเร็วๆนี้นะ ก็เลยซื้อ กุ้ง จากที่นี่มา ก็เจ็ดร้อยกรัม ยี่สิบจุดเก้า ก็ถือว่าไม่ได้ถูกนะ แต่ว่าก็โอเค รับได้ ไม่แย่มากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบประมาณนี้แหละ เดินไปกี่ร้านเราก็ไม่รู้ จำไม่ได้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ จากหนึ่งทุ่มยี่สิบ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง ขอเราไปทำกับข้าวก่อน โอเค บ๊ายบาย เจอกัน น่าจะอีกเดือนหน้ามั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คลิป ช้อปปิ้ง เหมือนเห็นคุ้นๆ กลับบ้านมาพร้อมกับคนทำงานร้านอาหารนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอไปก่อน กุ้ง เจ็ดร้อยกรัม เอามา อันนี้สองดอล เก้าจุดห้า อันนี้ยี่สิบจุดเก้ามั้ง ถ้าจะไม่ผิด สองอันเจ็ด ขอวางไว้ อันนี้สามดอล อันนี้แปดดอล อันนี้ก็ตามนี้นะ สิบสองจุดหก เจ็ดร้อยกรัม อันนี้ก็สามดอลนิดๆนะคะ หาไม่เจอไงที่อื่น อันนี้อันละเจ็ดสิบห้าเซนต์ อันนี้สี่ดอล โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ นี่ เป็นบิลต่างๆนะ เราต้องเก็บบิลนะ ถ้าเราจะไปร้านอื่นเผื่อเขาขอตรวจนะคะ ก็มีบิลก็ดีกว่าไม่มีนะ เราก็ทิ้งไปบางส่วนละ โอเคค่ะวันนี้ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ